สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือบอนสีที่จะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีแต่ใบสวยๆและก็เป็นฟอร์มกอค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะว่าบอนเหล่านี้นะครับ ผมจะ ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ผมอันนี้จะเอาไว้ในร่มรำไรนะครับ ผม และก็รดน้ำแบบสม่ำเสมอนะครับ ผม แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ผมเนาะอากาศบ้านเรานั้นค่อนข้างที่จะ ร้อนมากๆเลยนะครับ ผมตอนนี้ทะลุ 40 กว่าองศาแล้วนะครับ ผม จังดีนะครับที่บ้านผมจะมีเป็นร่มรำไรจากสวนยางนะครับ ผมถ้างั้นใบบอนจะเผาไหม้เลยนะครับ ผม แต่ว่าสำหรับบางช่องนะครับ ผมที่มีแดดเผานะครับ ผมก็จะเกิด เป็นใบเหลืองๆใบไหม้แบบนี้นะครับ ผมเนื่องจาก แดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ผม นี่ครับมาดูต้นที่อยู่ในร่มนะครับ จะใบค่อนข้างที่จะสวยและก็สมบูรณ์ดีนะครับ ผมทุกท่าน ฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญหนึ่งที่ ทำให้ใบบอนเรานั้นสวยนะครับ จะอยู่ใน ร่มรำไรก็ดีนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ เนื่องจากอากาศค่อนข้างที่จะร้อนแรงทีเดียวนะครับ ผมใครที่มีใบไหม้ใบเสียก็คอมเมนต์มาบอกกันในเด้อนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่แดด ส่องถึงและก็ ค่อนข้างที่จะ ใบเสียหลายนะครับ ผม ส่วนฝั่งนี้ผมจะตั้งไว้ในให้เจอแดดช่วงบ่ายนะครับ ผมปรากฏว่ามีวันหนึ่ง แดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ40 กว่าองศานะครับ ผม ใบเพิ่นได้เกิดการเผาไหม้ในลักษณะเป็นเหลืองๆในแค่ภายวันเดียวนะครับ ผมทุกท่าน อันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ก็คือ ถ้าใครมีร่มนะครับ เก็บเข้าร่มก่อนนะครับ ผมในช่วงนี้แล้วก็ถ้าฝนตกชุกๆค่อยขยับออกนะครับ ผมเนื่องจาก ถ้าฝนตกหลายก็จะรากเน่าอีกทีนึงนะครับ ผมทุกท่านฉะนั้น เราต้องแก้สถานการณ์ไปเฉพาะหน้าก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าใบใดที่ใบเข้มๆนะครับ เมื่อโดนแดดเผาไหม้เพิ่นก็จะเป็นสีจืด ในลักษณะแบบเผาไหม้แบบนี้นะครับ ถ้าลักษณะใบเผาไหม้แบบนี้นะครับ ผมให้ท่านตัดใบ ที่ไหม้ทิ้งไปเลยนะครับ ผมไม่ต้องเสียดายนะครับ เนื่องจากจะทำให้ เพิ่นล้างนะครับ ผมเนาะให้เพิ่น งอกยอดใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ผมอันนี้คือ วิธีการดูแลทางสวนนะครับ ผมแล้วก็ขยับเข้าไปในร่มนะครับ ผมทุกท่านเพื่อ หาแสงที่เหมาะสมนะครับ ผมตอนนี้ แสงมากเกินไปเพื่อจะทำให้ใบเผาไหม้นั่นเองนะครับ ผม นี่คือวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับ ผมทุกท่าน แล้วก็ใครมีพื้นที่ร่มนะครับ ผมเนาะให้ขยับไปหา พื้นที่ร่มนะครับ เพราะว่าแดดแรงจริงๆนะครับ ผมทุกท่านแม้กระทั่งคนก็ยังอยู่ยากนะครับ ผมทุกท่านฉะนั้นใบบอนเพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นไม้อิ่มน้ำนะครับ ผมทุกท่าน ยิ่ง น้ำไม่ถึงก็ยิ่งโทรมเร็วนะครับผม ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับผมบอนที่ต้นเล็กกว่านะครับก็ได้รับความเสียหาย เมื่อช่องไหนที่แดดส่องถึงนะครับมันก็จะเกิดการเผาไหม้นะครับผมแต่ว่าถ้าตัวไหนอยู่ในร่มก็ยังคง ใบเขียวชุ่มดีอยู่นะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นใครอยากมีใบบอนสวยก็ ลองหาตั้ง จุดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าช่วงอากาศแห้งๆแบบนี้เรารดจัก2ครั้งก็ยิ่งดีนะครับผมทุกท่านเพราะว่า จะได้รักษาความชุ่มชื้นหน้ากระถางนั่นเองนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลี้ยงบอนอยากให้บอนใบสวยนะครับเทคนิคนี้ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ได้โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมและติดตาม มีสาระมีคลิปอื่นๆจะลงมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์ให้นะครับ